นะครับ ข้อ 6 ต่อกันเลยแม่ง 3 ข้อนะครับ มีคน request แบบว่า โอ้โหขอมันๆหน่อยจารย์ขอมันๆมันเหี้ยอะไรมึงทำโจทย์คณิตศาสตร์มึงจะให้กูทำยังไงแบบ โอ้โหเหี้ยทำโจทย์ไปโอ้โหทำโจทย์ไปยิงปืนไปไงไอสัตว์แม่งมึงจะไปมันยังไงวะเหี้ยทำโจทย์คณิตศาสตร์กูก็คิดไม่ออก <laughs> เอาข้อ 6 นะครับ มาดู ถ้าผลบวกของ n พจน์แรกนะครับ ของ n พจน์แรกของลำดับได้เป็นไอ้เท่านี้นะครับ แล้วเขาหาว่าพจน์ที่ 25 มีค่าเท่าไหร่ คือตั้งแต่ 1 บวกกันไปถึง n เนี่ยนะครับ จนได้เนี่ยมันมีค่าเท่านี้ก็คือ พจน์ที่ 1 บวกพจน์ที่ 2 บวกพจน์ที่ 3 บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกจนถึงพจน์ที่ n เนี่ย มันจะได้มีค่าเท่ากับ 7 n กำลัง2ลบ5อย่างนี้ อย่างนี้คือบวกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ได้เท่านี้ แต่คราวนี้เขาถามว่าพจน์ที่ 25 เป็นเท่าไหร่ เราแทน n เป็น 25 ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราแทน n เป็น 25 ใช่ไหมมันจะกลายเป็นนี้ a บวก1บวก2บวกไปเรื่อยๆ จนบวก a เป็น 25 มันจะเท่ากับ 7 คูณกันกับ 25กำลัง2ลบ5อย่างงี้ มันดูง่ายๆนะครับ เห็นไหมตอนนี้มันเป็น n ถูกไหม n ก็เป็น n อย่างงี้ แค่นี้ง่ายๆ ไม่มีอะไร แต่คราวนี้เขาถามว่า ที่พจน์เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ ไอ้ตัวเนี้ย เวลาเราแก้เราจะแก้ยังไงครับ อันนี้ สำคัญมากครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงมันๆเหมือนกัน มีคนแบบขอมันๆนะจ้าขอมันๆเฮ้ย มันเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> วิธีแก้ง่ายๆเนี่ย คือมันบวกมาข้างหน้า มันจะบวกมาจนถึง a กำลัง20พจน์ที่ 24ถูกไหมมันบวกมาถึงพจน์ที่ 24 นะครับ นั้นไอ้ตัวเนี้ยเราง่ายๆเลย แล้วก็ใส่เลย บวกไปเรื่อยๆครับ จนถึงบวกพจน์ที่ 24 แทน มันก็จะมีค่าเท่ากับ 7 คูณกันกับ นี่เห็นไหมลบ 5 คือเราไม่ต้องเอามาถึง 25ไงอีกอันนึงเราเอามาแค่ถึง 24 พอ แล้วเราก็ตั้งด้วยตัวนี้ อันนี้เป็นอันที่ 1 อันนี้เป็นอันที่ 2 นะครับ แล้วก็ตั้งอันที่ 1 ลบอันที่ 2มันก็เห็นไหมไอ้นี่มันจะตัดกันทิ้งหมดเลย ตัดชุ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 ดไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยนะครับ เหลือแค่ a พจน์ที่ 25 เท่ากับไอ้ข้างหลังก็ลบกัน อันนี้คูณกันเลยนะเนี่ย 25กำลัง2เป็น 625 ลบ 5 นะครับ แล้วก็ลบกันกับ ไอ้นี่จะกลายเป็น 7 24กำลัง2เป็น 576 หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอคูณดูก่อน 4 4 16 นะครับ 4 2 8 เป็น 9 ชึบชึบเลื่อนลงมา 8 เป็น 5 เอ้ย 8 4 นะครับ อันนี้เลข 6 นะเนี่ย บวกกันนะครับ เป็น 576 อ๋อ ทด 1 เป็น 5 576ใช่จริงๆ 576 กูเขียนเลขอะไรเนี่ย อันนี้ได้เป็น 576 นะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 576 แล้วก็ลบ 5 อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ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  โอ้ อันนี้ก็จะกลายเป็น พี่กระจายนี้ก่อนแล้วกัน625ลบ5แล้วก็ลบด้วย7คูณ576แล้วก็บวก5อย่างนี้นะครับมันจะตัดทิ้งแน่นอน คราวนี้ลบกันเนี่ย เราดึงตัวร่วม7ออกนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องทำเลขเยอะ แล้วก็จะได้กลายเป็น576นี่ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตั้งเลยก็ได้นะครับเพราะคิดในใจคงไม่ไหวละ ชราภาพละสมองเริ่มไปแล้วนะครับ <laughs> 5 6ชึบแล้ว9แล้ว6แล้ว4ชึบ โอ้ใช้ได้อยู่นี่ก็เหลือเป็น49นะครับลบกัน49แสดงว่าเท่ากับ7คูณกันกับ49นะครับ7 5 3 5 3 5เท่ากับ3 4 3คือ ลองไปคิดเลขดูไปคูณดูนะครับแต่พี่คือ7คูณ3 7 5เป็น350ถูกไหม350แล้วก็มันเกินไปตัวละ1 7ครั้งก็พี่ก็ลบออก7ก็ประมาณเนี้ยก็จะได้ประมาณนี้ดังนั้นข้อนี้คำตอบนะครับ ก็ได้เป็น343นะครับอันนี้ขอบอกก่อนนะเมื่อกี้เป็นการคิดเลขของกูเฉยๆส่วนใครคิดยังไงเนี่ยคือเรื่องของมึงอีกทีนึงไม่เกี่ยวกับกูคิดยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ได้343นะครับแต่ถ้ากูคิดผิดก็บอกกูด้วยนะครับเฮ้ย343แล้วอ๋อถูกต้อง โอเคได้คำตอบเป็น343นะครับโอเคก็6ข้อถึง6ข้อแล้วแม่งจะถึงไหมเนี่ยล้านข้อกูขอมันๆด้วยเฮียแม่งกูทำไงมันๆวะเนี่ย <laughs> โอเคไปแล้วนะครับข้อที่6นะครับจบแล้วจะมี 7-8 ไหมวันนี้ <laughs> ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ